อันยอง สวัสดีครับทุกคน กว่าจะถึงฝั่งฝันทุกคนล้วนต้องใช้เวลา จะเร็วบ้างช้าบ้าง ก็อยู่ที่ปัจจัยต่างๆ มากมาย วันนี้นะครับ โอติ่งป้ายยา ขอเสนอ มุนซูอา เส้นทางเด็กฝึก 12 ปี สู่ลีดเดอร์ และเมนแร็ปเปอร์ของ Billlie เรื่องราวน่าสนใจของเธอจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ล่าสุดวันที่ 31 สิงหาคม 2022 Billlie ได้คัมแบ็กด้วยการปล่อยมินิอัลบั้ม The Village of Perception Chapter 2 ซึ่งนำมาโดยเพลง RING ma Bell What a Wonderful World อย่าลืมรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงในอัลบั้มกันด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ
Ring my bell. 필요할 때 불러 ring ring.
มุนซูอาเกิดวันที่ 9 กันยายน ปี 1999 ที่ชองจู เกาหลีใต้ เธอเป็นน้องสาวของมุนบิน แอสโตร มุนซูอานั้นเป็นพี่ใหญ่และหัวหน้าวงของ Billlie และเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ผ่านประสบการณ์ในวงการมาเยอะพอสมควรกว่าจะได้เดบิวต์โดยเธอเริ่มต้นเส้นทางการเป็นเด็กฝึกไอดอลกับค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง YG Entertainment โดยได้เข้ามาอยู่กับค่ายตั้งแต่ปี 2009 ซึ่งเธอได้ถูกวางตัวเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Future 2NE1 อีกด้วย โดยเธอเป็นหนึ่งในคนที่ปรากฏตัวในคลิป Future 2NE1 4 Years Later ร่วมกับอิมซูอาหรือปัจจุบันเดบิวต์ในชื่อยูฮาพักซอยอง หรือที่ปัจจุบันเดบิวต์ในชื่อโรยาและอีกหนึ่งคนคืออีซอยอนที่ได้เดบิวต์ในนามวง fromis_9 ซึ่งทั้ง 4 คนนี้ได้ถูกคาดการณ์ไว้ว่าจะได้เดบิวต์แต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้น ในช่วงที่เป็นเด็กฝึกเธอเคยปรากฏตัวในมิวสิกวิดีโอเพลง Knock Out ของ GD and Top โดยได้ปรากฏตัวร่วมกับอีซอยอน มุนซูอาเป็นเด็กฝึกที่มีทักษะรอบด้าน โดยเฉพาะทักษะการแรปที่โดดเด่นในปี 2015 เธอได้ร่วมแข่งขันในรายการ Unpretty Rap Star Season 2 รายการแข่งขันแรปของแรปเปอร์หญิง ซึ่งซูอาในวัย 16 ปี ณ ขณะนั้น เป็นผู้แข่งขันในรายการที่อายุน้อยที่สุด แต่เธอกลับทำผลงานได้อย่างโดดเด่น จนสามารถได้ที่ 3 มาครอง โดยยังได้ปล่อยเพลง Who Am I ร่วมกับซูฮยอน อักดงมิวสิเชียนเพื่อนร่วมค่าย YG ด้วย
같았어. 내게 주어진 가장 좋은 기회 모두들 부러워할 때 난 한숨을 쉬네. 두려움과 무서움 속
왜 내가 하는 거에 참견이 많아. 그냥 내게 성공되라고 말했잖아. 해보지도 않고 단정 그딴 거 짓지 마. 어리서
ซูอาเป็นเด็กฝึกได้ราว 10 ปีที่ YG ก่อนจะออกจากค่ายไปในปี 2019 และได้ออดิชั่นมาอยู่กับค่าย Mystic Story โดยได้ปรากฏตัวครั้งแรกทางวิดีโอของค่ายในรายการ Listen Stage ที่จะให้เด็กฝึกได้จัดรายการเดี่ยวๆ โดยเราจะได้เห็นความสามารถของซูอาจากคลิปนี้
하지만 오늘 그댈 위해 이 노래 불러요. We wonder Teenage fantasy, want it will wake up never.
และหลังจากเฝ้ารอคอยวันที่จะได้เดบิวต์มาอย่างยาวนาน ในเดือนกุมภาพันธ์ 2021 ทางค่าย Mystic Story ก็ได้เปิดเผยสมาชิกเด็กฝึกที่จะเป็นกลุ่ม Pre-Debut ผ่านทาง Instagram Mystic Rookies โดยจะประกอบไปด้วยเด็กฝึก 7 คน คือ ทาเคอุจิ มิยู มุนซูอา ซุบฮยอน ฮารัม ซึกิ ชียุน และอีซูมิน แต่ว่าน่าเสียดายที่ในเวลาต่อมามิยูและอีซูมินตัดสินใจถอนตัวจากค่ายไป โดยในช่วงเดือนพฤษภาคม ก็ได้เพิ่มเด็กฝึกชาวญี่ปุ่นอีกหนึ่งคน ซึ่งก็คือโอซาโตะ ฮารุนะ เข้าไปเพิ่มเป็นสมาชิกอีกหนึ่งคน โดยทางค่ายได้เปิดเผยว่าจะมีการเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปในช่วงครึ่งปีหลังของ 2021 อย่างแน่นอน ซึ่งต่อมาวันที่ 27 กันยายน ก็ได้มีการปล่อยคลิป Dance Cover เพลง Diva ของ Beyoncé โดยมุนซูอา ซึกิ และชียุน ได้ร่วมงานกันกับ One Million Dance Studio โดยได้ยูจินคิมมาออกแบบท่าเต้นให้ ก่อนที่ต่อมาวันที่ 4 ตุลาคม จะมีปล่อยคลิป Dance Cover เพลง Up ของ Cardi B ก่อนที่วันที่ 11 ตุลาคม จะได้ปล่อยคลิป Dance Cover เพลง Slumber Party ของ Ash Nico featuring Princess Nokia โดยสมาชิกทั้ง 6 คนของ Billlie ได้ร่วมกันเต้นเพลงนี้
Shy. I'm so shy.
ซึ่งในวันที่ 11 ตุลาคมนี้เอง ก็ได้มีการประกาศชื่อวงอย่างเป็นทางการในชื่อ Billlie ที่มีตัว L 3 ตัว โดยมีความหมายว่าพวกเธอจะเป็นวงที่แสดงออกถึงตัวตนภายในในด้าน B-side ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ โดยได้แทนตัว L 2 ตัวเป็นเลข 11 และ L อีก 1 ตัวแทนคำว่า lie หรือแปลว่าคำโกหกนั่นเอง โดยได้มีสีประจำวงด้วยในสี Mystic Blue และ Mystic Violet ก่อนที่วันที่ 20 ตุลาคม จะได้ปล่อย Dance Cover อีกหนึ่งคลิปของมุนซูอา ซึกิ และชียุน ในเพลง 16 Shots ของ Stefflon Don โดยเพลงนี้ได้นักเต้นโดฮีออกแบบท่าเต้นให้ ต่อมาวันที่ 22 ตุลาคม ก็ได้มีการปล่อยคลิป Rap Cover ของมุนซูอาและชียุน ในเพลงวุงวุง
Yeah, black as brown, brown as yellow, yellow as white, white as white. 어디로 가는지 몰라, just swerving. 어디로 가는지 몰라, 저 멀리. 나 삐삐 타고 떨어지던 와주 펴펴버린 아름다운 나의 가리 타고 스쳐버린 것들의 위로 올라타버 Let's fly. 나서 자꾸 비행하는 비행.
และวันที่ 25 ตุลาคม วง Billlie ก็ได้ปล่อยคลิป Dance Cover 1 Million Dance Studio และวันที่ 27 ตุลาคม Billlie ก็ได้ปล่อย fan song Flower ออกมาก่อนเป็นเพลงแรก
여긴 우리들만
และได้มีการเปิดเผยชื่ออัลบั้มแรก รวมถึงได้ปล่อย trailer ที่เป็นเรื่องราวของหนังสั้นออกมา 2 ตอน ก่อนที่วันที่ 29 ตุลาคม จะได้ปล่อยคลิป Switch On ทางช่อง One The K ซึ่งทั้งหมดเป็นเวอร์ชั่นของค่ายเพลง Mystic Story โดยได้ร้องเพลง Next Level ของ aespa
I'm on the next level, yeah. 절대적
Alcohol Free ของ Twice
I thought
To Do To Do ของ Blackpink
you with the do do.
และ Permission to Dance ของ BTS
When your heart just like a drum, beating louder, we know where to guard it.
และแล้ววันที่ 10 พฤศจิกายน ซูอา ก็ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการ หลังจากเป็นเด็กฝึกที่ Mystic Story ราวๆ 2 ปี รวมระยะเวลาของการเป็นเด็กฝึกทั้งหมดกว่า 12 ปี โดยเธอได้รับตำแหน่งเป็น leader หัวหน้าวง พร้อมด้วยตำแหน่ง Main Rapper และ Lead Vocal ประจำวง Billlie และได้มีสีประจำตัวคือสีม่วง โดย Billlie ได้ปล่อยมินิอัลบั้มแรก The Village of Perception Chapter 1 นำมาโดยเพลงไตเติล Ring by Ring
뭘 말하니 more 어디니 넌 Come find the missing 구해줘 'cause I'm risky.
อัลบั้มนี้ประกอบไปด้วย 6 เพลง ซึ่งได้รวมเพลง Flower เพลง fan song ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ และ Billlie ก็ได้มี debut stage ผ่านรายการ M Countdown ซึ่งต่อมาก็ได้มีการโปรโมทเพลง B-side อย่าง Flipping a Coin ควบคู่ไปด้วย
If you wanna shake me, I don't mind. 어디 한번 던져봐. I'm gonna celebrate my life. 답이 뭐라도 Yeah.
พวกเธอยังได้โปรโมทในรายการต่างๆ เช่น ช่อง One The K ที่มีแสดง Performance เพลงเดบิวต์ในชุดสูทเต้น cover เพลง K-pop ยุคต่างๆ
We 21. Bring the boys out, girls generation make you feel the heat. 마지막처럼 마지막 밤인 것처럼.
เต้น K-pop Cover Dance Medley เป็นต้น
내 옆에 너 꼭 붙어 있어봐. Like a sticker, sticker, sticker. Get me, get me now, get me, get me now. 지금 나를 잡아 아님 난 더 savage. 내게 말해줘. Can we stay together? Can we stay together?
ก่อนจะได้มีการเปิดโหวตชื่อแฟนดอมและได้ชื่อแฟนดอมอย่างเป็นทางการว่า Believe ก่อนที่ต่อมาวันที่ 19 พฤศจิกายน ได้มีการประกาศเพิ่มสมาชิกคนที่ 7 ซึ่งก็คือคิมซูยอนหนึ่งในผู้แข่งขันจากรายการ Girls Planet 999 โดยทางค่ายระบุว่าเธอจะใช้ชื่อ stage name ว่าชอนและเข้าร่วมวงอย่างเป็นทางการในผลงานเพลงต่อไป ก่อนที่เธอจะปรากฏตัวแบบเซอร์ไพรส์ในรายการเพลง Show Music Call ซึ่งเป็นการแสดงแบบ 7 คนเป็นครั้งแรก ต่อมาในช่วงปลายปี 2021 วันที่ 14 ธันวาคม Billlie ได้ปล่อยซิงเกิลอัลบั้มรับวันคริสต์มาส The Collective Soul and Unconscious Snowy Night
하필 내게 왜 조금 다르게 다르게 올까? Shake it snowy night 내 작은 Milky Way Make it snowy night.
โดยช่วงวันคริสต์มาสอีฟก็ยังได้มีผลงาน cover เพลง Santa Tell Me ทางช่อง Miu Ply
Santa, tell me if you really dare. 'Cause I can't give it all away if you won't be here next year.
และเพลง All I Want for Christmas Is You โดย 4 สมาชิก มุนซูอา ซึกิ ชอน และฮารัม ทางช่องตรงตรง Culture
My wish come true. All I want for Christmas is you.
ก่อนจะเข้าสู่ปี 2022 วันที่ 23 กุมภาพันธ์ Billlie ได้คัมแบ็กด้วยการปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 2 The Collective Soul and Unconscious Chapter 1 ซึ่งจะมีทั้งหมด 5 เพลง นำโดยเพลงไตเติ้ล กิงก้ามิงกาโย The Strange World
도망쳤다 말하면 왜 이리 참을성 없니? 다 쟤네 맞춘 듯 똑같은 표정 성장의 묘미인지. Can't complain 그런 거라 해 그런 거라고 하지만
Billlie ยังได้โปรโมทเพลง B-side ในอัลบั้มด้วยในเพลง A Sign Anonymous
이상하지 뭔가 현실 속의 dreamland 기억의 sign 같은 장면도 time 너의 메시지 why
ในการโปรโมทครั้งนี้วง Billlie ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆ ซึ่งได้มีการโปรโมทในหลากหลายช่องทาง ทั้งรายการเพลง รายการวาไรตี้ รวมถึงรายการทางช่อง YouTube ต่างๆ ก่อนที่ต่อมาวันที่ 22 มิถุนายน มุนซูอา และมุนบินแอสโทรในยูนิตพิเศษ Brothers and Sister ได้ทำการแสดง stage พิเศษในรายการ Music Bank โดยได้แสดงเพลง Candy in My Ears
我爱你
我爱你
Te quiero
Te quiero
너무 달콤해서 말이 말 같지가
내 귀에 캔디 꿀처럼 달콤했니 목소리도 부드럽게.
ต่อมาวันที่ 24 มิถุนายน มุนซูอา ยังได้ไปออกรายการทางช่อง Pixis ร่วมกับนายอนทไวส์ นานาอูอา แฮวอนเอ็นมิกซ์ และบาฮีเคปเลอร์
I wanna make it pop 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 you want it pop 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 터지길 원해.
ก่อนที่ต่อมาวันที่ 14 กรกฎาคม Billlie จะได้ปล่อยซิงเกิลฤดูร้อนพัดบิงซู โดยได้มีการโปรโมทผ่านรายการ You Hear Yours Sketchbook อีกด้วย
서서히 졸인다 졸인다. 시원한 빙수 빙수 이가 시려 빙수 너무 달콤한 빙수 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 빙수야 빙수야 녹지마 녹지마.
เรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของมุนซูอา แม้ว่าจะเป็นเมนแรปเปอร์แต่เธอมีความสามารถรอบด้าน มีทักษะการเต้นที่ดี มีลายเต้นที่ดี และยังสามารถ cover เพลงของไอดอลบอยกรุ๊ปได้
Enter the dragon 다 영화같이 걸음걸이마저 마셔라 chill. Looking at everybody looking at me. Yeah, I'm section movie.
อีกทั้งยังมีเนื้อเสียงในการร้องที่ดีอีกด้วย และจากการเป็นเมนแรปเปอร์นี่เองที่ทำให้เธอมีการออกเสียงที่คมชัด เนื้อเสียงที่น่าฟัง
겁이 나서 도망쳤다 말하면 왜 이리 참을성 없니? 다 차례 맞춘 듯 똑같은 표정 성당의 묘미.
นอกจากนี้เธอยังมีส่วนร่วมในการเขียนท่อนแรปในเพลง Ring by Ring
Either yes or no, either stop or go. But we got no rules like April Fools, 'cause we won the air.
เธอยังเป็น mood maker ประจำวงที่สามารถสร้างเสียงหัวเราะให้สมาชิกในวง และดูแลน้องๆในวงเป็นอย่างดี เธอเป็นสมาชิกชาวเกาหลีคนเดียวในวงที่ไม่ได้ใช้นามสกุลคิม ความสามารถพิเศษของเธอคือการเลียนแบบสึกิ
맞아요.
맞아요.
และเป็นสมาชิกที่มีความแข็งแรง แรงเยอะที่สุดในวง
아, 뭐 안 들려, 왜 안 돼? 계속해.
หลายคนบอกว่าเธอมีความหน้าคล้ายกับคิมเซจอง และหน้าเหมือนกับพี่ชายมุนบินมากๆ role model ของเธอมีหลายคนไม่ว่าจะเป็น CL 2NE1 ยูเอริน อดีตสมาชิกของ Nine Muse แทมินชายนี่ และริวจินอิจีในช่วงที่เป็นเด็กฝึกที่ค่าย YG นอกจากเด็กฝึกใน Future 2NE1 แล้ว เธอยังสนิทและได้ฝึกร่วมกันกับอีเรและแชอิน Purple Kiss ซออีจากไฮคีและโรซี่ที่เป็นนักเต้นของทีมเต้น Proud Month เธอใฝ่ฝันที่จะเป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็ก และช่วงที่เป็นเด็กฝึกเป็นเวลานาน เมื่อไหร่ที่เธอรู้สึกท้อแท้ พี่ชายของเธอมุนบิน ก็ให้คำแนะนำและปลอบโยนเธอเสมอ ซึ่งนั่นก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เธอสู้ต่อจนได้เดบิวต์หลังจากการเดบิวต์มุนบินยังได้ซื้ออัลบั้มจนได้ co-sign กับมุนซูอาอีกด้วย เราสามารถติดตามอินสตาแกรมของมุนซูอากันได้ ตามที่ขึ้นนี้ได้เลย ในวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา ยังได้มีการออกอากาศตอนแรกของรายการ The Second World รายการ Survival Battle ของแรปเปอร์สาวสายไอดอลซึ่งเป็นรายการจากช่อง JTBC โดยมุนซูอาเป็นหนึ่งใน 8 คนที่ได้เข้าร่วมรายการ ร่วมกับยูบิน อดีตสมาชิก Wonder Girls จีมิน อดีตสมาชิก AOA มุนบยอน มามู มีมี่ โอไมเกิล เอ็กซี่ อูจูซนยอ จูอี โมโมแลน และคิมซอนยู จากคาซี่ ติดตามกันได้เลย
Get, get, get louder. 내 목소리 연금 소리야. 모든 말만 해 what you proud.
다리 다치 everywhere. Stepping 모여서 유다가 신인 쳐다도 못 봐. You can see me shipping 연애 커리는 물지 드디어
และล่าสุดวันที่ 31 สิงหาคม 2022 Billlie ได้คัมแบ็กด้วยการปล่อยมินิอัลบั้ม The Village of Perception: Chapter 2 ซึ่งนำโดยเพลง RING ma Bell (What a Wonderful World) อย่าลืมรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงในอัลบั้มกันด้วยครับ
Ring my bell. 필요할 때 불러 ring ring. 자신 있게 가져 stepping 머리부터 발끝까지 나다운 게 맘에 들지. <laughs> 이게 나?
เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของมุนซูอา เราได้เห็นการเติบโตของเธอ ตั้งแต่ยังเด็กก่อนจะได้เดบิวต์ นี่เป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งเท่านั้น ที่เรารวบรวมมา ใครชอบผลงานไหนของเธอกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้ หากมีพลาดอะไรขออภัยด้วยครับ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมถึงฝากช่องทางการติดตามของเรา โอติ่งทุกช่องทางด้วยครับ อันยอง